สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี สวัสดีวันสงกรานต์ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะฮะ อยู่กับช่อง YouTube ก.เก่งเกิดมาซ่อมนะครับผม อีซูดีแม็กนะครับ เปลี่ยนท่อน้ำข้างเครื่อง เปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับ ต้องเร่งครับ นัดลูกค้าไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว หนึ่งท่อ สองท่อ ท่อข้างเทอร์โบสองอัน ก็เติมน้ำยามะน้ำ แบบเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวจะทดสอบลอง อะไรก็จะมีตัวนี้ นี่นะครับที่เปลี่ยน 1 2 3 4 5 6 7 8 9อะไรอีกอ่ะ นี่อันหนึ่งไปไหนอันตรงๆ เปลี่ยนหลายอันครับ ข้างเครื่องข้างใต้เทอร์โบทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็ท่อเทอร์โบนะนี่มันเริ่มมีปัญหาแล้วเจ้าของ ไม่อยากแบบว่าให้มันให้นานๆนะครับไม่อยากให้ปล่อยไว้นานก็เลยเปลี่ยนก่อน คือมันเนี่ยมันเริ่มเยิ้มแบบเนี้ยครับ เนี่ยมันเริ่มเยิ้มเงี้ยเนี่ยซึมออกมาอย่างเงี้ย ลูกค้าก็เลยเปลี่ยนก่อนครับ ข้างในก็เริ่มผุแล้วครับ เนี่ยครับข้างนอกสวยงามแต่ข้างในนะครับนี่ สุดยอด เนี่ยครับ เนี่ยมันกัดนะครับน้ำยาแปรสภาพนะฮะกัดแล้วก็ กินเป็นสนิมนะครับไอตัวที่เคลือบผิวเนี่ย มันร่อนออกหมดแล้วนะครับสนิมมันก็ค่อยๆกัดกินมาเรื่อยๆนะ จนมันรั่ว เดี๋ยวลดลงก่อน มาดูอีกทีนึงนะครับ นี่ครับประกอบหมดแล้วนะครับ ถอดแล้วก็ mark ไว้ mark เอาไว้นะครับเวลาใส่ก็อยู่ตำแหน่งเดิมนะฮะ mark ไว้ทุกจุดนะครับเนี่ยครับท่อนี้เปลี่ยนหมด ท่ออ่อนท่อยางท่อข้างเทอร์โบนะครับนี่ครับ เปลี่ยนหมดแล้วนะครับ ก็ท่อนี้นะครับแต่ตัวนี้ยังไม่เปลี่ยนนะครับยังนิ่มยังดีอยู่นะครับบนล่าง ส่วนตัวอื่นก็ไม่มีอะไรครับ ที่เห็นหลักๆอยู่ฝั่งนี้ทั้งหมดเลย ศูนย์รวมความบันเทิง บางคนอาจจะมองไม่เห็นว่าพวกท่ออินเตอร์มันปิดอยู่นะครับเทอร์โบมันบังอยู่นะฮะ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องนะครับเติมน้ำยาไปแล้วนะครับน้ำยาของอีซู อันนี้ก็ใช้ของอีซูเหมือนเดิมครับผม แต่อย่าปล่อยให้หมดสภาพนะมันพอมันหมดสภาพแล้วมันเปลี่ยนสภาพจากน้ำยาแทนที่ว่ามันจะรักษาในระบบมันจะกลายเป็นกัดนะครับ มันจะกลายเป็นกัดระบบแทน แจรถหาย แล้วก็เดินระหว่างรออีซูครับน้ำหมุนเวียนร้อนนะก็เลยพามาดูวีโก้ เสร็จแล้วนะครับแต่ผมติดเครื่อง ไล่น้ำมันดีเซล ติดเครื่องไล่น้ำมันดีเซลที่อยู่ในพวกระบบท่อทั้งหมดนะครับควันท่วมนะฮะ นู่นครับ ยุงตายกันเป็นแถบๆเดี๋ยวจะติดเครื่องดูครับ คันนี้นะครับจริงๆไม่จริงๆเลย ตอนที่เครื่องมันร้อนแล้วไมล์มันเริ่มติดขึ้นมาโชว์ให้เห็นนะ บึ้ม นี่นะครับ นี่นะ870,000เนี่ยมันวิ่งดุกดิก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 874,000 800,000 กว่าโลนะครับอันนี้เครื่องร้อนแล้วนะผมสตาร์ทจนแบบ ควันมันออกท้ายจนแทบจะหมดแล้ว นี่ครับ มันจะมีพวกควันพวกอะไรนะ คราบน้ำมันเครื่องคราบน้ำมันดีเซลอ่ะมันยังเกาะอยู่ที่ตามท่อในท่อนะครับ นี่ผมติดทิ้งไว้อย่างเงี้ยอินเตอร์ก็ยังไม่ได้ใส่ สตาร์ทไปทิ้งไว้อย่างเงี้ยอันนี้ร้อนเลยนะครับ ร้อนนะ เนี่ย800,000 โลนะ800,000 โลนะครับ นะครับ800,000 โลนะครับอันนี้เปลี่ยนฝาครอบวาล์วเปลี่ยนปลายหัวฉีดใหม่ test หัวฉีดใหม่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนแหวนน้ำมันไหลกลับทั้งหมดทุกตัวนะของน้ำมันดีเซลนะครับ นะครับ เนี่ยรถสภาพอย่างเงี้ย800,000 โล เสียงก็ตามอายุการใช้งานนะครับพวกวาล์วพวกอะไรก็ต้องมีดังบ้างนะ อันนี้เป็นเครื่อง 3,000 นะครับ 800,000 โล เนี่ยดูน้ำมันเขานะ เนี่ยน้ำมันเขาแบบเหลืองๆใสๆเลยนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะต้องเปลี่ยนสายพาน timing อีก แล้วก็ลูกรอกตัวดันตัวล่าง อันนี้ผมติดลองไล่ระบบน้ำมันดีเซลดูก่อนนะครับ นะถ้าเป็นอยู่ในโทรศัพท์จะดังมากเลยนะแต่ถ้าเราฟังอยู่ข้างนอกเนี่ยจะไม่ค่อยดังเท่าไหร่หรอก ตามสภาพแหละครับแต่มันดีตรงที่ว่ามันยังไม่พ่นนะเนี่ย น้อยเลยครับ เป็นบางคันนี่พ่นออกแบบโอ้โหแบบเยอะเลยนะบางคันอ่ะ ขนาดเปลี่ยนแหวนรองแล้วยังพ่นเลยนะ เนี่ยครับถึงได้บอกว่าเราควรดูแลเครื่องดูแลภายในให้ ใหม่สะอาดเสมอ ดูแลยังไงล่ะก็มันเปลี่ยนน้ำมันเครื่องบ่อยๆนะครับแล้วก็ใช้น้ำมันของที่ดีหน่อย มันก็จะอยู่ได้นานนะครับ อันนี้มันเป็น เรื่องจริงนะฮะ มันสิ้นเปลืองก็จริงนะครับแต่อายุการใช้งานก็ยาวนานขึ้นนะฮะ แล้วก็การขับขี่ไม่โหดร้ายจนเกินไปนะครับ อันนี้เป็นรถเดิมๆนะครับไม่ใช่รถแบบว่า remap ไม่ได้รถทำนะครับตอนนี้เราพูดถึงแบบรถ standard นะถ้ารถทำรถอะไรนี่ก็อีกแบบยังไงก็พ่นนะครับ ถ้าเป็นรถทำรถ remap รถทำปลายหัวฉีดไงยังไงก็มีพ่นนะครับเพราะว่ากำลังอาจจะสูงขึ้นรถแรงขึ้นนะครับ ขอบคุณนะที่ติดตามรับชมนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูคันอีซูก่อนไปดูดีแม็กกันดีกว่า น้ำร้อนหรือยัง พอดี นึกได้แหมวันนี้ ใกล้แล้วใกล้จะ16แล้วมาเลขเดียวกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มันมาเลขเดียวกันอีกแล้ว เลขเดียวกับลุงแดงเลย เดี๋ยวผมให้ดูด้วย นี่ครับ24 24 24 24ลุงแดงก็24 24นะ <laughs> วันนี้ จัดไปพี่น้อง น้ำก็น่าจะร้อนแล้ว ร้อนแล้ว เติม ตัวน้ำยาอีซูนี่ต้องผสมน้ำนะครับ1 ต่อ 1น้ำยา3น้ำก็3อะไรประมาณนี้นะฮะ หรือว่าน้ำอาจจะน้อยกว่า เพราะ เวลาเราจะเติมเราจะใช้งานเราต้องดูวิธีการใช้นะฮะเขาเขียนไว้ข้างกล่องไว้ข้างกลอนนะครับ อัตราส่วนผสมนะครับ ผมรอ บีบๆไล่ๆสักหน่อย ขอบคุณนะครับ สำหรับการรับชมนะฮะ เดี๋ยวจะมีคันนู้นให้ดูอีกคันหนึ่งนะ คันนี้นะครับ อันนี้ปัญหาก็คือ รถใช้ก๊าซนะครับ เคยใช้ก๊าซมา วาล์วยันนะครับว่าวัดกำลังอัดแล้ว 2 สูบ ไม่ได้ค่าตามที่กำหนดนะ เดี๋ยวปรับตั้งวาล์วใหม่นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะฮะกับช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมนะครับ กดไลค์ กดติดตามนะครับผม เดี๋ยวจะได้มีอะไรเก่าๆแต่เอามาเหลากันใหม่ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับผม ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะวัยรุ่นทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ